อยู่กับแบทแมนนะครับเหนือธรณี3ชัยวิเศษสุขครับก็ยังใช้สีเสื้อของพี่อู๊ดหมูยออร่อยอุบลอยู่นะครับชกเป็นคู่เอก7 สีอาทิตย์นี้เจอกับ
สองคม
สองคมบางกอกอะไหล่ยนต์คู่นี้เคยเจอกันมา
ครั้งหนึ่งครับ
นี่เป็นครั้งที่ 2ละ
ครับ
นะครับนี่เป็นครั้งที่2ละเมื่อนี่คือเพิ่งซ้อมเสร็จ
เพิ่งซ้อมเสร็จ
ยังเหลือเขย่าเชือก
ครับผม
อ่าฮะสวัสดีครับ
นี่ครับ
ปล้ำกับใครบ้างเมื่อกี้
มีปั้มพี่ฤทธิเดชอวตารครับ
ฤทธิเดชอวตารใหญ่เนาะ
ครับ ครับแล้วก็มีเจมส์ศักดิ์ครับ
เจมส์ศักดิ์ด้วย3คน
ครับ
นะครับ เห็นหนุ่ยไดโนบอกว่าชนะมาตลอดเลย
ครับ
กี่ไฟต์ติดละ
หกครับ
6ไฟต์ติดนะครับครั้งสุดท้ายที่แพ้ไว้แพ้ใคร
ครับ แพ้ ตะเภาแก้วครับ ที่ใต้ครับ ที่ใต้ครับ
แล้วไฟต์ที่แขนไหลหลุดนะ
ก็ แพ้ศักดิ์ชัยน้อยที่ช่อง7ครับ
อันไหนก่อน
ศักดิ์ชัยน้อยก่อนครับ
อ๋อศักดิ์ชัยน้อยก่อน
ครับ
วันนั้นเกิดอะไรขึ้น
ก็ อุบัติเหตุครับพลาดนะครับ
มันถ้าลงรายละเอียดไปมันเป็นยังไงเป็นรูปแบบ
ก็
ยิงหมัดไปสุดหมัด
ครับแล้วเหมือนกับเขาโถมตัวมามันเลยมัน เหมือนกับผิดจังหวะครับครับ
กระแทกเข้ามา ไหลก็เลยไหลไหนครับ
ไหล่ขวาครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็หายดีครับสนิทครับ
แรกๆยังเสียวๆอยู่ไหม
ก็มีบ้างครับ
อ๋อ
ครับ
ก่อนหน้านี้เคยไหลหลุดไหมไม่เคยเลย
ไม่เคยครับ
นี่เป็นครั้งแรก
ครับ
แล้วครั้งที่2ก็ไม่ควรจะเกิดขึ้น
ครับ ไม่เคย
แล้วหลังจากแพ้ศักดิ์ชัยน้อยวันนั้นที่ไหลหลุด
ครับ
แล้วก็อีกไฟต์หนึ่งไป
ก็
แพ้
ตะเภาแก้วครับกับ
ที่
ที่ใต้ครับ ที่สุราษฎร์ครับ
แล้วหลังจากเท้าแก้ว
ก็ รวดนะครับ
ลวด6ไฟต์เลย
ครับ
จำได้ไม่มีใครบ้าง
ก็มี ยอด ET
ยอดอีทีหนึ่งละ
มาแก้มือศักดิ์ชัยน้อยครับ
แก้มือศักดิ์ชัยน้อยชนะ
ครับ ครับแล้วก็ชนะน็อกจอมโหดครับ
น็อกจอมโหด
ครับแล้วก็มา ลุงแสงตะวันครับ
ลุ่งแสงตะวัน
แล้วก็ สองคมครับ
สองคม
แล้วก็ล่าสุดก็เป็น 10 แสนครับ
10 แสน อันนี้จำได้
ครับ
<laughs> แล้วก็มาเจอกับสองคมอีกภาคหนึ่งนะครับภาคแรกที่เจอกันดูว่าเกมวันนั้นเป็นยังไง
ครับ ก็
ยก4ป่ะปลายยกป่ะ
ปลายยกสี่ครับกลางไม่ปลายกลางยกครับ
นะ ฮะ
ประมาณนี้
เราเขาเตะเรา
เราไป ครับ
แล้วเราเตะคืนเขาล้ม
ครับเขาเตะไม่โดนครับแล้วเราเตะแล้วเขาล้มครับ
แต่ว่าตอนช่วงต้นๆเนี่ย ถีบหน้ามาถีบหน้าคืนคือหัวจิตหัวใจไม่ยอมกันเลย
ครับ
อาวุธทันกันไหม
ทันกันครับ
ไฟแรกที่เจอกันเนี่ยร่างกายเป็นยังไงไฟนั้น
ก็ สมบูรณ์ครับ
ถ้าเทียบกับไฟนี้อันไหนดีกว่า
ไฟนี้ดีกว่าครับ
เป็นเปอร์เซ็นต์
ก็
ไฟแรกกี่เปอร์เซ็นต์ไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ไฟแรกก็ประมาณ80ครับได้ครับ
ไฟนี้90 up มี
มีอัพขึ้นครับ
ไฟแรกชกพิกัด
133ครับ
แล้วเที่ยวนี้
134ครับ
ดูว่าเป็นไงบ้างครับเรา34ชกกลางวัน
ก็
ไม่เยอะไปหรอ
ไม่เยอะครับเพราะตอนคืนก็สัก133ครับ
อ๋อกลางวัน134โอเค
ครับ
ถูกไหม
ครับ
บทเรียนจากไฟแรกที่ดูว่าเป็นจุดผิดพลาดมีอะไรบ้าง
ก็เราไปพลาดโดนศอกเขาครับวันนั้นยกสามโดนศอก
รอยแผลยังอยู่ไหมนี่ไงตรงนี้ไง
อยู่ครับครับ
ยังอยู่เลย โดนยกไหนนะ
ยกสามครับ
นั่นคือข้อผิดพลาด
ครับ
เที่ยวนี้จากการศอก
กันครับ
ไปอย่าให้โดนถูกไหม
ครับ
แล้วมีศอกสวนมีจังหวะอะไร
มีครับ ก็มีโต้มีทุกดอกแล้วครับ
แล้วมีจุดไหนอีกที่ว่าต้องแก้ไข ถ้าดูจากการบ้านไฟแรก
ก็ อาวุธก็สูสีกันครับก็ชิงน่าจะชิงกันนะครับไฟนี้ก็ น่าจะชิงดำกันนะเบียดครับ
เบียดเนาะคู่นี้เนาะใกล้กันมากนะ
ครับ
เราก็พลาดโดนศอกเขาเขาก็พลาดล้มดอกนั้นแหละ
ครับ ครับ
ใช่ไหมนี่คือจุดผิดพลาดของเกมไฟแรกนะครับแล้วก็มาเจอกันอีกก็ยังเป็นการชกที่มีเสน่ห์แล้วก็น่าดูเที่ยวนี้สิ่งที่เพิ่มเติมไปจากไฟแรกมีอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ ครับ มีความแข็งแรงครับ
อ่าฮะ
ความแข็งแรงแล้วก็แบบ มี เดินนะครับไฟนี้น่าจะเดินครับไฟนี้
เห็นอาจารย์เฉียบบอกว่าต่อยช่อง7ด้วยก็ไม่อยากให้ถอย
ครับ
คือเดินเลยมวยคู่นี้ดูแล้วนี่
ครับ
ใครเป็นตัวเดินกระทำ ดูถูกทรงกว่าปะ
ใช่ครับ
ดูดีกว่าปะ
ครับ
พอถอยแล้วรู้สึกว่าเหมือนกับว่าไม่
ครับใครเดินก็ คนนั้นทำได้ครับ
ใช่ไหม
ไฟก่อนก็เขาเดินเขาก็ทำได้เราเดินเราก็ทำได้ครับครับ
ไฟนี้ก็ไม่ถอยเยอะ
ครับ
ถ้าเดินได้เดินแต่ว่าไม่ได้ผลีผลามไม่ได้ลุ่มล่าม
ครับ เดินก็ต้องไม่ประมาทเขาครับอาวุธเขาเร็ว
อ๋อเขาเร็วใช่ไหม
ครับ
แล้วนอกจากนั้นมีอะไรที่เสริมไปไฟนี้
ก็ มีเข่าครับ มีเข่าแล้วก็มีหมัดมีศอกครับเสริมครับ
วงในดูกินไหมดูว่าเขากับเราใครดีกว่าวงใน
วงในเราได้ลูกแข็งแรงกว่าแน่นอนครับ
อ๋อต้นก็วัดกันที่ข้างนอกก่อน
ครับ
ถ้าแผน2ก็คือเข้าในดูว่ากินแน่วงใน
ครับ
แล้วมีลูกอะไรอีกนอกจากศอกที่เขาน่ากลัว
ก็มีหมัดครับหมัดครับหมัดเขา
อาวุธเร็วกว่า หมัดเขาหนักอยู่แล้วนะเขาได้ทั้งมวยไทยมวยสากล
ครับ ใช่ครับ
ถ้าวัดกันตอนนี้เนี่ย ดูว่าสภาพร่างกายใครดีกว่ากับเขาอ่ะ
ก็ เราน่าจะดีกว่านิดนึงครับเขาเพิ่งได้ขยับ2ไฟต์มั้งครับ ตั้งแต่หลังโควิดมา เราก็ประมาณ3 ไฟต์
กระดูกมวยนี่พอกันไหม
เขาต่อยเมืองกรุงมาก่อนครับเขาอยู่เมืองกรุงมาก่อนแต่กระดูกมาก็ พอๆกันแหละครับก็ต่อย
กี่ร้อยไฟต์แล้วเรา
เราก็200อัพแล้วครับ
200อัพแล้วในเมืองกรุง
ครับ เมืองกรุง ประมาณ20กว่าไฟต์มั้งครับ
แต่ว่าบ้านนอกต่อยเยอะแถบอีสานแถบอุบล
ต่อยเยอะครับ ครับ
ใช่ไหมครับ ไฟต์นี้ทำทั้งหมดกี่โล
ประมาณ5-6โลครับประมาณนี้
ประมาณ 5-6 กิโลปล่อยกี่โลครับตอนนี้
ก็แบบถ้าปล่อยจริงๆแบบไม่ได้ซ้อมไม่อะไรก็ประมาณ68ครับ แล้วซ้อมเสร็จก็เหลือประมาณ66ครับ
เหลือมัน66ไฟต์นี้ทำประมาณ
ครับ 5โล
5 โลได้นะ
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
173ครับ
173อายุเท่าไหร่นะปีนี้
25ครับ
อายุ25ปีนะครับ
ครับ
เวลาเราชกเนี่ย ในสถานการณ์ที่เราเป็นต่อกับเป็นรองอันไหนชกดีกว่าหรือว่าไม่เกี่ยว เคยสังเกตตัวเองไหม
ไม่เกี่ยวครับก็ถ้าเป็นรองเนี่ยเราก็เดินเดินแต่เป็นต่อจะต่อยง่ายกว่าครับ
อ๋อดูชอบว่าถ้าเป็นต่อยเป็นต่อ
จะต่อยง่ายกว่า
ชอบในการคุมเกมมากกว่าในการเป็นคนไล่กระทำ
ครับ ครับ
แต่เที่ยวนี้ขึ้นมาก็เป็นต่อนี่
ไม่มั่นใจครับ
ใช่ไหมเพราะเคยชนะมาด้วยแล้วก็หน้าเสือด้วย
น่าจะ ครับ น่าจะครับ
ฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้อง FC ทั่วประเทศครับก็ ไฟนี้ผมก็จะทำให้เต็มที่ครับจะไม่ทำให้ผิดหวังครับก็ ขอบคุณที่เชียร์กันมาตลอดครับ
ช่องเจ็ดเคยชิงเข็มขัดไหม
ยังครับ
อยากชิงไหม
อยากชิงครับ
ต้องพิกัดเท่าไหร่อะ
135ครับ
135 135 7 สีใครเป็นแชมป์อยู่วะ
พี่สิทธิศักดิ์ครับ
เอ้ยเอ้ยก็เข้าทางดิ ถ้าไฟนี้ชนะได้เลยไหม
ก็
ไม่ใช่ขอชิงคืออ้อนได้ไหม ต้องอ้อนปะ ต้องอ้อนแล้วปะ
ครับ
ไม่ต้องอ้อนเองก็อ้อนผ่านสื่อก็ได้
ครับก็
เดี๋ยวป้าเห็นแล้วเอ้ยก็คิดได้เองเพราะว่าแกก็มีอะไรให้คิดเยอะตอนนี้แกยังคิดไม่ได้
ครับ
ยังไม่คิดถึงอะไรเงี้ยเอาอ้อนหน่อย
ก็ถ้าผ่านไฟนี้ผมก็ขอชิงเข็มขัด135ช่อง7สีนะครับขอบคุณครับ
สิทธิศักดิ์เขาก็ไม่ได้ก็ต้องสละไปแล้วเนาะ
ครับ
135ที่เราคิดถึงนี่มีใครบ้างในความคิดเรานะ อ๋อมีใครบ้างในแถวแถวข้างหน้าข้างบนเนี่ย
ยัง ก็จะมี
มีใครบ้างหนุ่ย135
น่าจะ
นักรบต่อยไป
ไม่เคย
นักรบ135
ครับ
เพชรสมุย135 135มีใคร
พี่10 แสนหรือเปล่า
10 แสน135
ครับ
เอาที่เหมาะคิดว่าตอนนี้ที่แบบเอ้ยฟอร์มกำลังดีๆ35มีใครบ้างวะเดี๋ยว
ไม่มั่นใจครับ
แล้วเที่ยวนี้ชกพิกัดอะไรนะ
134ครับ
34 35มีใครอีก ก็สองคมนี่แหละ
ครับ
ใช่ไหม
ได้ครับ
มีใครอีก135หนุ่ย คิดไม่ออกก็ประมาณนี้ แล้วมีใครอยากเจอไหม ถ้าผ่านสองคมไว้ในใจ
ก็ ผม แล้วแต่โปรโมเตอร์นะครับเขา
ไม่มีใช่ไหมที่ว่าเอ้ยคนนี้น่า จะเจอกับเราเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เขาจัดมาให้ไงผมก็
ไม่มีในใจ
ครับ
แต่ในใจคือ135ช่อง7 ถึงเวลาแล้วล่ะ
ครับ ครับ
เอาก็ชนะมา6ไฟต์ติดแล้วถ้าชนะไปอีกก็7ไฟต์ติด
ครับ
ใช่ไหม อัดฉีดหมูยอ10 ตัน
<laughs> กินฟรีตลอดปีครับ
กินฟรีตลอดชีวิตไปเลยไม่ต้องตลอดปี พี่เดียพี่เอกกำชับอะไรบ้างครับ
ก็ ยังไม่ได้คุยกับพี่เดียครับ
แล้วอาจารย์เฉียบกำชับอะไรบ้าง
ก็อาจารย์เฉียดก็ train หมัด train อะไรป้องระบบป้องกันให้ครับ
อ๋อป้องกันดีๆอาวุธเข้าเร็วแล้วถ้าสมมุติว่าพี่เอกไม่ได้กำชับมาอยากบอกพี่เอกว่าอะไรบ้าง5กำปั้นไหมคำตัด
ครับ
สัก5กำปั้นเนาะ
ได้ครับขอบ <laughs> จะดีมากเลยครับ
บอกพี่เอกปัตตานีว่าขั้นต่ำเนี่ย5กำปั้นอาชีพมาเลย
ครับ
แล้วปกติแกกี่กำปั้นขั้นต่ำ
2กำปั้นครับ
2 กำปั้นเที่ยวนี้5ไปเลยเพราะว่าคู่เอก
ครับขั้นต่ำ ครับ
ถูกไหมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
<laughs>
ชื่ออะไร ไอโฟนนะ
หมดยกที่หนึ่ง เฉียบครับ
จี้เข้าไป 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 ต้องไปแล้วโว้ย
ไฟแตกหักครับเดี๋ยวดูว่าใครจะทำผู้นำนะครับ ไฟที่แล้วก็ต่อยที่ช่อง7ต้องวันนี้
เออตั้งน้ำนั่นแหละไม่ยิน
เห็นว่าจะกลับมาชกช่อง7จริงไหมครับ
อยากเชื่อไปเนาะ
อยากมาครับ
เที่ยวว่าผมใช่เลย
ถ้าได้กลับมาก็
เยอะด้วย คนรอด่าเยอะด้วยคนรอชมก็เยอะ
ไม่มีเลยพี่ จะสายชาร์จเลยดิ
ไก่ลอยฟ้า เคยกินไก่ลอยฟ้าปะ